กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จัดกิจกรรมรณรงค์การท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจตลาดต้องชม กระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก โดยนายพิชัยนริธพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มอบหมายให้กรมการค้าภายใน โดยนายกรณิตโนนจุย รองอธิการบดีกรมการค้าภายใน พร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมการค้าภายใน ชมตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาด พร้อมทั้งจัดกิจกรรมรณรงค์การท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจตลาดต้องชมอีกด้วยล่ะค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในนะครับ ก็ได้มาจัดกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะครับ ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ท่านพิชัยนริธพันธ์นะครับ ก็เราต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของรัฐบาลนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มาที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับการต้อนรับจากจังหวัดนะครับ โดยท่านพาณิชย์จังหวัด แล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งก็วันนี้เป็นตลาดบางน้ำผึ้งเนี่ยเป็นตลาดหนึ่งในความส่งเสริมของกรมการค้าภายในนะครับ สองร้อยห้าสิบ ตลาดนะครับ ตลาดต้องชมของเราเป็นตลาดที่มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์นะครับ ตลาดบางน้ำผึ้งเองนะครับ ก็มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่มีความโดดเด่นนะครับ เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีนอกจากเอกลักษณ์อัตลักษณ์แล้วเนี่ยก็จะมีจุดเด่นทางด้านสภาพธรรมชาตินะครับที่ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในช่วงโควิดนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็มาเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากไม่ได้ถูกกระทบจากโควิดนะครับ ภาพรวมนะครับก็มีผู้คนนะครับเข้ามาจับจ่ายซื้อซื้อของเป็นจำนวนมาก ซึ่งกรมค้าภายในนะครับ หน้าที่ภารกิจก็คือเข้ามาจัดกิจกรรมร่วมกับทางตลาดท่านนายกอบตนะครับ แล้วก็จังหวัดเนี่ยในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับนำ voucher คูปองต่างๆ หรือกิจกรรมการแสดงแล้วก็กิจกรรมเวิร์กช็อปเนี่ยเข้ามานะครับ ซึ่งก็จะทำให้เกิดการสร้างรายได้ตรงนี้ขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์กรมการค้าภายในนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เข้าไปดูนะครับว่าตลาดต้องชมมีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ตลาดทุกตลาด น่าท่องน่าเที่ยวหมดนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมของชุมชนอย่างแท้จริงนะครับ ทุกอย่างเนี่ยสินค้าเนี่ยมาจากชุมชนนะครับ ก็ ขอเชิญชวนมาได้นะครับ แล้วก็ตลาดบางน้ำผึ้งเองนะครับ ก็เป็นตลาดที่ขอเชิญชวนเป็นพิเศษเพราะอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็เดินทางมาไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมาได้หมดเลยนะครับ ก็ภาพรวมครับก็กระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็เป็นหนึ่งในกลไกของรัฐบาลนะครับ ในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ สองร้อยห้าสิบ ตลาดนะครับ จะมีการจัดกิจกรรมตลอดต่อเนื่องนะครับ ทุกเดือนนะครับ โดยเฉพาะที่ช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะถึงช่วงเมษายนนะครับ ก็จะมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องในทุกตลาดนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เพื่อให้พี่น้องนะครับ โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี แล้วก็ชุมชนรวมถึงนักเรียนนะครับ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ